She's sleeping.
เย้
He's sleeping.
เย้ You can see, you can see tiger.
เขาน่าจะเปลี่ยน น้ำ
Tiger sleep there. น่ะ tiger sleep there.
You go inside there, he's not sleeping now.
น่ะ
You get up quickly.
เออ there tiger.
You say meat come.
เออ tiger อ่าอ่า
โยโย
โยโย่
I only see one.
Tiger เออ there เออ
Up there, I don't know.
เออโอ้เออปัญหาก็เห็นมั่งนี่ปะโกไปเออตางามว่ะ
จมูกมันงามเนาะ
เออ
จมูกสีชมพู
บ่ลายนี่งามกว่าว่ะเนาะ
อืม เหมือนแมวเลย
มันนิ่มนวลดี
ว่าเป็นตาญาติน้ำเนาะ
อือ
ไม่น่ากลัวเลย
โอ
ออก้มาน่ากลัวกลัว
เสือโคร่งขาว
ว้า
ออกลายมาเลย
งามดี
งามดี
แม่เบิ้ง แม่เบิ้งตีนมัน
ใช่
เออ
เออตีนคือตีนนี้ว่ะ
Hello.
สีมันนวล
Hello Hello เนี่ย Hello สวัสดีครับ สวัสดีครับเสือสิเอ
Oh.
อ
หลอกง่ายจัง Rikard เนี่ย
เออตามันคืองามเลยวะ
พี่สวัสดีครับไทเกอร์
Yeah.
เออ
นี่เลย Beautiful, yeah, this one beautiful.
Yeah, beautiful, yeah.
เออ beautiful.
แม่ดัง
Okay.